Hey, yeah, yeah. มื้อนี้ สิกินข้าวกับอีหยัง เนาะโอ้ย ขึ้นมา
รู้สึกไงคะ
ฉันมัน หิวข้าวแท้เดียว โอ้ย ยังบ่ได้กิน เมื่อเช้านี้ฉันมันอยู่เขาก็มีกับก็มีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีโอ้ยจะมันดีเออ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 อยากจะกิน เอ้ยอยากจะกิน เอ้ย ปลาร้าสับ ปลาร้าบองโอ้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  อะไรนะ อ่ะพร้อมแล้ว อยากจะกินปลาร้า สับเย่ Thank you boy อ่ะสำหรับเพลงต่อไปค่ะมาพบกับศิษย์เก่าของสารสุขศาสตร์ของเราก็รุ่นไหนไหนน้องนั่งกับตัวเองเลยจ้าสำหรับนี้ค่ะบทเพลงนี้หลายคนถามมาว่า ท่านไหนที่เป็นหลานคุณย่าโมนะคะถ้าเกิดใครเรียนสังคมศาสตร์นะคะก็จะทราบเพราะบทเพลงนี้จะเป็นบทเฉลยของคำถามที่ว่าใคร คือหลานสาวคุณย่าโมปรบมือต้อนรับเด็กหญิงคนนี้ค่ะเชิญค่ะปรบมือได้แล้วผู้ใดนอกวันนี้แนะนำตัวเองเด้ออีหลาคำแพงเชิญค่ะ